สวัสดีค่ะ สวัสดีชาวธาตุดินนะคะ กลับมาพบกับพลอยในช่อง ploy สิบเก้า tarot วันนี้พลอยมาอ่านดวงโดยรวมนะคะ โชคลาภการเงิน สุขภาพการงานนะ ให้กับชาวราศีมังกรพฤษภกันนะ วันนี้ก็ เป็นวันที่หนึ่งกรกฎาคมแล้วเนาะ ก็นี่เป็นดวงโดยรวมในช่วงเดือนกรกฎาคมชีวิตโดยรวมนะคะของชาวธาตุดินนะคะ ก็ถ้าใครที่ พลอยแบ่งวันที่ตามโหราศาสตร์ไทยแล้วก็ใส่ไว้ใต้คลิปแล้วนะคะ ใครที่ไม่รู้ว่าอยู่ในช่วงไหนก็เข้าไปดูได้ หรือว่าคุณจะสะดวกดูแบบตะวันตกลัคนาราศีดูได้หมดเลยค่ะนะคะ เป็นแค่ดวงโดยรวมเนาะ ดูเป็นแค่แนวทางค่ะ อันไหนดีก็ไปปรับใช้ในชีวิตประจำวันของคุณได้ ถ้าไม่ดีก็ปล่อยผ่านไปค่ะนะคะ เพราะว่าเป็นดวงโดยรวมคุณอย่าไปซีเรียส อย่าเอาไปตัดสินใดๆทั้งสิ้นนะคะ เพราะมันไม่ใช่ดวงส่วนตัว ถ้าอยากดูดวงส่วนตัวก็แอดไลน์มาค่ะพลอยทิ้ง ไอ ดี ไลน์ไว้แล้ว ใครที่แอดไลน์ไม่เป็นก็กดลิงก์ใต้ ใต้ใต้คลิปนี้นะ จะมีการเพิ่มเพื่อนด้วยลิงก์อยู่นะคะ ก็พลอยทิ้งไว้ให้แล้วนะคะ ราคาค่าครู สามสิบ นาที สองร้อยเก้าสิบเก้า บาท สี่สิบห้า นาที ห้าร้อย บาทค่ะ ก็ถามได้ทุกเรื่องนะคะ มาดูกันค่ะ เอ่อ แล้วช่วงนี้พลอยเปิดสอนอ่านไพ่ ใครอยากเรียนอ่านไพ่กับพลอยนะคะ ทั้งไพ่ยิปซี แล้วก็ไพ่ออราเคิลนะคะ อันนี้ก็เป็นไพ่ออราเคิลชุดแสงสุข วันนี้พลอยจะมาใช้ไพ่ชุดนี้นะคะ เพื่ออ่ะทำนายดวงนะคะ ทำนายดวงเรื่องราวชีวิตโดยรวมนะคะ ให้กับพวกคุณก่อนเนาะ มาเริ่มจาก ชีวิตโดยรวมนะคะ ชีวิตโดยรวมในเดือน ในเดือนกรกฎาคมนะคะ ว่ามันจะเป็นยังไงนะ ชีวิตโดยรวม ในเดือนกรกฎาคมจะเป็นยังไงคะ ขอดูหน่อยค่ะว่าชาวธาตุดินนะคะ มังกรพฤษภกันในเดือนกรกฎาคมนี้นะคะ ชีวิตโดยรวมนะ เป็นยังไงบ้าง ขอดูหน่อยค่ะ ว้าว เห็นไหมคะ ใบแรกนะคะ มีโชค มีลาภลอยหรือเปล่านะ ขอดูหน่อยค่ะ โอ้โห ไพ่ดีจังเลยนะ โอ้ ชาวราศี โอ้โห ต้องร้องเป็นจิ้งจกเลยนะคะ คุณดูสิคะ ไพ่ของคุณเนี่ย แทบจะประสบความสำเร็จทุกอย่าง อ่า เดี๋ยวเพิ่ง เดี๋ยวเพิ่ง เอาทีละใบนะ เห็นไหม คุณมีสิทธิ์ได้ลาภลอย โชคลาภนะ โชคลาภลาภลอยเกิดขึ้นนะคะ ชาวราศีมังกรพฤษภกันนะ โอ้โห ดีทุกด้านนะ บางครั้งบางอย่างงานที่ค้างคาอะไรที่เราทำแล้วเรารู้สึกอึดอัด ช่วงนี้มันก็จะมีการผ่อนคลายลงบ้าง เห็นไหมคะ การได้ได้รับโชคลาภ การได้รับอะไรบางอย่างที่ดีต่อคุณนะ แล้วก็ไพ่ที่บอกว่าอึดอัดอยู่ มีปัญหาอยู่ มันอาจจะปลดปล่อยได้นะคะ ใน ในบางอย่าง แต่ไม่หลุดทั้งหมดนะ ก็อาจจะยังมีบ้างที่ว่า เอ้ย เออ เราอยู่แต่ที่อึดอัด อึดอัด มาเจออะไรที่อิสระ เห็นไหม ความอิสระ เออ งานที่มันแบบ ขยับไม่ได้มากหรอก แต่ว่าอย่างน้อยก็มีหนทางออกที่ดีนะคะ ภัยของสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะ ชีวิตคุณในช่วงเดือนนี้นะคะ ถือว่าดีมากๆนะคะ ชาวราศีมังกรพฤษภกันชาวธาตุดินนะคะ เห็นไหม มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ มีนางฟ้า มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คอยคุ้มครองหรือตัวคุณเองจะมีพลัง พลังเหมือน พลังของการทำดีในเมื่อก่อนมันกำลังจะส่งผลในเดือนกรกฎานี้แล้วนะคะ เห็นไหมไพ่ของการประสบความสำเร็จนะคะ อันนี้ก็เช่นกันชีวิตความรักอาจจะดีด้วยนะ ความรักอาจจะดีมันอาจจะมีอารมณ์ที่แตกต่างกันได้นะ อารมณ์ที่แตกต่างกันได้ แต่ว่าก็เข้ากันได้ เข้ากันได้ดีด้วยนะ บางคู่บางคนมีเกณฑ์ถึงขั้นขอกันแต่งงานนะ ขอกันแต่งงาน พูดคุยในเรื่อง เอ่อ การใช้ชีวิตคู่เดอเลยก็ได้นะคะ ไพ่แบบ อื้อหือ ดีมากเลยนะคะ ชาไม่อยากอ่านต่อเลยแบบไพ่ดีแล้วนะ ไพ่ดีมากๆนะคะ โอ้ ไพ่ในเดือน ในเดือนกรกฎาคมชีวิตโดยรวมดีมาก ทีนี้มาดูค่ะ เอ่อ มาดูแบบ อ่ะ มาดูค่ะ ขอดูการ อ่า เน้นไปในเรื่องของการงานหน่อยค่ะ ขอดูการงานที่ ที่จะเป็นควรรู้ควรแก้ไขยังไงบ้างคะ มีเรื่องราวอะไรอยากบอกกับชาวราศี อ่า มังกรพฤษภกันอีกไหมคะ ขอดูหน่อยค่ะ ขอไพ่ดูการงาน อ่ะ จริงๆพลอยมองนะพลอยมองว่าคุณน่ะอาจจะทำ ถ้าการติดต่อของคุณน่ะ การติดต่อการพูดคุยอ่ะนะ การสื่อสาร ใครที่ทำงานโซเชียล ทำงานที่อะไรนะ คุณรอรับข่าวนะ มันจะมีการที่แบบบางครั้งพลอยว่าบางทีนะ มันเหมือนกับว่าถ้าคน คนที่ทำงานด้าน ด้านใดด้านหนึ่งก็ได้เกี่ยวกับการสื่อสาร บางทีความรู้สึกตื้อนะ ในเดือนกรกฎาคมเนี่ย ฉันจะทำยังไงให้งานฉันออกมาโดดเด่น ถ้าคนที่ทำงานด้าน ด้านการสื่อสาร การออนไลน์ การทำ เอ่อ เหมือน เหมือนเรื่องของการติดต่ออะ เหมือน เหมือนบางทีเรา เอ๊ะ เราก็นะ มันครึ่งปีหลังแล้ว อะไรเงี้ย ครึ่งปีหลังแล้ว ทำยังไงถึงจะให้งานเราออกมาดี บางทีก็ตื้อนะ ความคิดของคุณตื้อนะคะ ฉะนั้นคุณต้องไปขอความช่วยเหลือจากใคร ไปฟังคนอื่นพูดเยอะๆนะ ไปฟังการ การพูด การคุยของใคร หาคลิปอะไรที่มันเหมือนปลุก ปลุกความรู้สึกอะนะ คุณอาจจะต้องไปขอร้องไป ไม่ใช่ขอร้องอะ ไป ไปขอความช่วยเหลือหรือไปพูดอะไรที่ เอ่อ ลองรับฟังคนอื่นดูบ้างนะคะ ฉะนั้นบางสิ่งบางอย่างพลอยว่ามัน มันในเดือน ในเดือน อ่า กรกฎาเนี้ย กรกฎาหกสี่เนี่ย บางทีรู้สึกว่า เออ ทำแบบเดิมๆนะ ทำแบบเดิมๆ มันทำให้ ทำให้อะไร งานมันก็ไปได้ แต่มันทำให้เราเบื่อ มันไม่มีแบบแรงบันดาลใจนะคะ แรงบันดาลใจ แล้วคนที่ทำงานประจำพลอยก็ว่าก็รู้สึกแบบเบื่อเบื่อเซ็งเซ็งอยู่กับที่นะคะ มาดู มาดูว่าถ้าคนที่เป็นเจ้าของกิจการขอไพ่เพิ่มค่ะ คนที่เป็นเจ้าของกิจการนะคะ อ๋อ ถือว่าไปในทิศทางที่ดีนะ ถือว่าไปในทิศทางที่ดี อาจจะมีลังเลบ้างนะคะ อ่า อ่า มีปัญหาบ้าง แต่ว่าพลอยว่า สุดท้ายแล้วคนที่เป็นเจ้าของกิจการนะ คุณก็หาทางออกของคุณได้นะหาทางออกของคุณได้ด้วยความความคิดของคุณ การการทำอะไรของคุณดูไพ่สองใบนี้นะ ถ้าทำบางอย่างคุณต้องหาทางออกนะพลอยว่าอาจจะให้ ฟังไปฟังคลิปที่เป็นผู้หญิงหรือไปไปคุยกับคนที่เป็นผู้หญิงในด้านที่แบบให้คำปรึกษาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เออเนาะนะ เพราะว่าอะไรไพ่เห็นไหมคะ คล้ายๆกันเลยมีสัญลักษณ์อยู่ข้างบนนะคะ อันนี้ก็อันนี้ก็คือแบบเนี่ยอันเนี้ยเห็นไหม ความคิดตื้อไปไม่เป็น อันนี้ก็เออหาคนที่แบบฉลาดหรือพูดแล้วมีแรงบันดาลใจนะคะ ก็ก็ลองดูนะคะ การงานไปได้แบบ ไปได้แบบ นะ ไม่ได้ขยับไม่ได้ขยับอะไรเยอะมาก แต่ว่า พลอยว่าด้วยความด้วยความคนที่อยากรู้อยากเห็นคนที่แบบ ไปในทิศทางอย่างเงี้ยนะ ชาวราศีธาตุดินเนี่ยเขาเขาปัญหาเยอะนะ เป็นคนที่เจอปัญหาเยอะ แต่ว่าสุดท้ายแล้วไปได้ สุดท้ายแล้วไปได้นะคะ อืม การงานก็ก็ถ้าวันช่วงช่วงกรกฎาเนี่ย คุณความคิดตื้อลองไป ลองไปดูของคนอื่น คนที่ทำงานด้านด้านการพูดการอะไรทำอะไรซ้ำๆอ่ะ เรารู้สึกว่ามันมันเหมือนหมดหมดหมดพลังอ่ะ หมดพลังนะ หมดพลังก็ลองไปดูจากคนอื่นบ้าง แต่แนะนำว่าอาจจะเป็นผู้หญิงไปลองพูดคุยกับผู้หญิงดูนะ เข้าไปพูดคุยกับผู้หญิงดูแล้ว แล้วก็อาจจะได้ไอเดียอะไรดีๆมาก็ได้ค่ะ นี่เรื่องของการงานนะ คุณอาจจะเดือนนี้ชาวชาวราศี ชาวราศีธาตุดินนะ คุณอาจจะต้องปรึกษาหารือกับผู้หญิงนะคะ โอเคค่ะ มาดูเรื่องของการเงินนะ การเงิน มันเหมือนเหมือนอาจจะทำมาสักพักนึง แล้วก็หมดไฟอะไรอย่างเงี้ยค่ะ หมดไฟเนาะ ก็เบื่อเบื่อเซ็งเซ็งโอ้ อะไรอย่างเงี้ยค่ะ เออ ก็แบบอ่ะลองหาคนที่มาพูดคุยด้วยแล้วแล้วสบายใจอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็จะมีไอเดียนะคะ ชาวราศีธาตุดิน มาดูว่าแล้วดูการการงานไปแล้ว การเงินนะ การเงินของชาวราศีธาตุดินในเดือนนี้นะ ว้าว เออ มีภาระนะ มีภาระอยู่บ้างที่มันต้องเป็นภาระประจำที่รัดคออยู่เลยเนี่ยนะ ภาระประจำอาจจะมีบ้างนะ แต่พลอยว่าสบายๆนะ มีหนทางออก มีอะไรที่ดีอยู่แล้วนะ เพราะว่าไพ่ที่ขึ้นมาไพ่เมนเมื่อกี้นะ ค่อนข้างดีนะ ชาวราศีราศีธาตุดินนะคะ เออ ไพ่ดีนะ แล้วคุณปัญหาที่คุณเจอนะ พลอยจะบอกว่าคุณจะเจอคนที่ คนที่มาช่วยพูด มาช่วยแก้ไขนะ เป็นคนที่ เอ่อ เขาเรียกว่าอะไรนะ คนที่เหมือนคนที่รู้กฎหมาย คนรู้รอบด้านเลย จะพูดเรื่องศาสนาก็รู้ จะพูดเรื่องทำมาหากินก็รู้นะ ชาว เอ่อ ชาว ชาวธาตุดินนะ คุณจะได้เจอสิ่งนั้น มันอาจจะเป็นทางออกที่คุณแบบ เฮ้ย เรื่องของเงินน่ะ บางทีมัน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 เหมือนมันได้มาแล้วมันจ่ายไป มันได้มาแล้วมันจ่ายไปเก็บไม่ได้เลย เก็บเงินไม่อยู่เลยอะไรเงี้ย พอจะพูดเรื่องของการเก็บเงินนะ เพราะว่า ไพ่ดีเรื่องของเงินเรื่องของโชคเรื่องอะไรเนี่ยเดือนกรกฎาคมถือว่าดี ฉะนั้นคุณจะเริ่มเริ่มเริ่มนึกถึงเรื่องของการเก็บเงินนะ ฉะนั้นคุณจะต้องหาวิธี คุณจะเริ่มหาวิธีการเก็บเงินทำยังไงให้ได้เงินเพิ่มขึ้นเรื่อยๆเพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะ ฉะนั้นคุณเองอาจจะต้องไปมองที่ไปโฟกัสที่ ภาระที่มีอยู่ ภาระที่มีอยู่หรือค่าใช้จ่ายที่มันไม่เป็นมันไม่ มันไม่สำคัญนะ ที่มันแบบเฮ้ยเราเราเราเสียไปฟรีๆหรือเปล่า เราจ่ายไปแบบไม่มีประโยชน์อะไรหรือเปล่าเนี่ย คุณจะเริ่มหันไปมองนะ ก็ก็อาจจะเป็นดูเป็นไพ่เตือนได้ว่า เออ ภาระอะไรบางอย่างที่มันไม่จำเป็นลดลงได้ก็ลดลงนะคะ มันจะได้ไม่อึดอัดเรานะ ก็จะได้มีเงินเก็บเพิ่มนะพลอยมองว่าเป็นเป็นเรื่องของคุณเริ่มหาวิธีที่จะให้เงินเพิ่มพูนแล้วนะคะ ชาวธาตุดินนะคะ เรื่องของเงินเนี่ยใบนี้มาก็โอเคแล้วนะคะ แบบ สบายๆนะชาวธาตุดินนะคะ มาดูกันค่ะ ทีนี้มาดูนะคะ การงานการเงินนะ ทีนี้เป็นความรักนะคะ ความรักของชาวธาตุดินค่ะ ความรักโดยรวมๆนะคะ ความรักโดยรวมๆ ความรักโดยรวมของชาวธาตุดินค่ะ อืม มีอารมณ์แบบ มีอารมณ์นะ มีอารมณ์แบบ งอนกันได้นะ บางคู่ที่ขึ้นมามีเกณฑ์การแต่งงาน การขอการแต่งงานใช้ชีวิตคู่ที่ดีนะ แต่บางคู่บอกก่อนนะ นะ อารมณ์ที่ยังเป็นเด็กอยู่ อารมณ์ที่เอาแต่ใจมีนะคะ บางสิ่งบางอย่างบางคนนะ ยังอึดอัดกับความสัมพันธ์นี้อยู่เลยนะ เพราะว่าอะไรนะ เราพยายามแต่เขาไม่ค่อยพยายามนะคะ ทำให้ความสัมพันธ์นี้บางคนอยากที่จะ move on บางคนอยากที่จะหลุดแต่ว่าก็หลุดไม่ได้เพราะว่าอะไร ดึงกันไว้อย่างนี้นะ จะไปก็อึดอัด จะไปก็แบบ นะ อยากจะไปอ่ะ แต่เขาก็พยายามรั้งเราไว้ ดึงเราไว้นะ แบบเราเห็นทางออกแล้ว แต่ว่าทำได้ไหมก็ทำยากค่ะ พอเราจะไปทีก็ถูกดับ เราเองอาจจะเป็นคนที่แบบพอเราจะไปเราตั้งใจทำได้นะ ก็ถูกดับออกซะอย่างนั้นนะ ถูกดับออกซะอย่างนั้นนะ ขอขยายเพิ่มค่ะ ดับในที่นี้ก็แบบว่า พอเราจะไปเนี่ย มาดึงเรากลับไปอีกแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะ อืม แต่ก็อยู่กันได้นะ แต่ก็คบกันได้ในเดือนกรกฎานะ ก็บางอย่าง บางอย่างแบบอารมณ์อ่ะ พลอยว่าบางคนมันจะเหมือนอารมณ์ที่แบบใช้อารมณ์แบบเด็กๆ หรือว่าพ่อแง่แม่งอนกันหน่อยอะไรเงี้ยค่ะ เออ นะ เรื่องของความสัมพันธ์ที่มันเป็นอยู่ แล้วก็ไพ่แต่พวกคุณเห็นไหม ก็ยังมีไพ่คู่กันขึ้นมานะ ก็อาจจะต้องทำธุรกิจอะไรร่วมกันมันถึงตัดกันไม่ได้ ช่วยเหลืออะไรกันมานะ ฉะนั้นบางทีบางอย่างเนี่ยไพ่บอกว่าพวกคุณนะก็คงมีบุญอยู่อยู่ด้วยกันบ้างเห็นไหมมาเสริมมาส่งกันมาช่วยกันนะมาช่วยกัน ในเดือนกรกฎานี้อาจจะต้นเดือนอาจจะมีปัญหางุ้งงิ้งงุ้งงิ้งแต่ปลายเดือนคุณจะช่วยกันนะทำอะไรบางอย่างที่ที่บางทีไม่รู้ก็ถามเหมือนพูดคุยกันมากขึ้นนะคะอาจจะได้ไปท่องเที่ยวหรือไปไหนด้วยกันด้วยนะคะในเดือนกรกฎานี้นะความรักที่แบบช่วงต้นเดือนน่ะพลอยว่ามันอาจจะคามาจากเดือนมิถุนายนนะต้นเดือนอาจจะยังทะเลาะกันอยู่แต่ปลายเดือนกลางเดือนขึ้นมาจะดีกันแล้วก็มาช่วยกันทำทำอะไรบางสิ่งอย่างอาจจะมีโปรเจกต์อาจจะมีอะไรที่ที่ต้องทำร่วมกันต้องหันหน้ามาพูดมาคุยกันนะคะก็ก็ไม่ได้ดูแบบได้ดูแบบแย่จนถึงขั้นนะบางคนถึงขั้นวางแผนนะถ้าอย่างใบเนี้ยวางแผนนะวางแผนถึงเรื่องของอนาคตได้นะคะอาจจะมีทะเลาะกันบ้างอะไรบ้างแต่ว่าคนที่เป็นคู่กันนะเนาะก็จะไม่ไม่หายไปไหนมาดูสุขภาพค่ะมาดูสุขภาพ มาดูสุขภาพของชาวราศีราศี ธาตุดินค่ะในเดือนกรกฎาคมสองห้าหกสี่ค่ะ โรคเดิมๆนะคะโรคเดิมๆนะโรคเดิมๆระวังสายตานะคะระวังสายตาผ้ามัวบางคนอายุเยอะแล้วก็ลองไปตัดแว่นไปทำอะไรนะก็บางคนที่แบบไอ้นี่นะเรื่องเก่าๆระบบระบบหายใจระบบในในท้องในในช่วงท้องในช่วงการหายใจเนี่ยก็ระวังนะถ้าเป็นแบบนี้นะคะไปไหนมาไหนคุณต้องใส่แมสปิดแมสให้ดีๆนะมีความเสี่ยงนะถ้าไปพื้นที่เสี่ยงให้ระวังพลอยมองเป็นไพ่เตือนแล้วกันเนาะเพราะว่าอะไรเป็นเรื่องของอากาศอากาศก็โควิดตอนนี้กำลังมาเนาะเรื่องของอากาศสูดดมเข้าไปนะชาวราศีธาตุดินคุณป้องกันตัวเองให้ดีๆนะคะระวังอย่าเข้าไปในพื้นที่เสี่ยงนะคะพื้นที่เสี่ยงนะก็ไม่มีอะไรมากเนาะรับโรคโรคเดิมๆโรคเดิมๆในช่วงท้องหายใจนะนะคะชาวราศี ราศีธาตุดินนะคะระวังนะคะแค่นี้เองค่ะไม่ได้แบบไม่ได้เยอะนะเพราะว่ามันอาจจะเป็นโรคประจำตัวที่คุณมีอยู่แล้วนะก็ดูแลกันไปนะเห็นไหมทำไมถึงบอกว่าโรคประจำตัวเห็นปะไปหาหมอบ่อยแล้วว่าปะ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 อะไรอย่างเงี้ยค่ะเอออาจจะมีโรคใหม่ขึ้นมาโรคเอ่อโรคสายตาบ้างอะไรเงี้ยค่ะเออมองมองไม่ชัดมองสายตาฝ้าฟางอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เป็นไปได้นะคะอืมโอเคค่ะมาทีนี้มาดูไพ่สรุปนะไพ่แนะนำให้กับชาวราศี ธาตุดินค่ะ ไพ่สรุปไพ่แนะนำให้กับชาวราศีธาตุดิน อ่าเดี๋ยวนะขอลองดูนะลองดูเลขนะเลขเลขเลขโชคลาภนะดูโชคลาภเลขโชคลาภให้กับ ชาวราศีธาตุดินนะขอไพ่หน่อยค่ะ ขอไพ่เลขเสี่ยงเลขโชคลาภวันนี้วันที่หนึ่งเนาะขอดูหน่อยค่ะ เลขสาม อ่ะ แต่อย่าเสี่ยงเยอะนะนะเลขศูนย์สามนะเลขศูนย์สามเลขเจ็ดแปดแล้วก็เลขสี่เจ็ดนะคะก็ลองดูเนาะ อ่าศูนย์สามเจ็ดแปดสี่เจ็ดนะคะอ่าชาวราศี ธาตุดินเนาะนะคะธาตุดินนะคะ โอเคค่ะมาดูไพ่สรุปกันเนาะ ทำไมถึงให้เพราะว่าเห็นว่าโชคแบบไพ่โชคลาภขึ้นมาเด่นมากเลยนะคะเรื่องของการเงินนะบางคนอาจมามาจากการทำงานเนาะไม่เสี่ยงก็เป็นใช้ได้นะเพราะว่าวันนี้มันมันเป็นวันที่หนึ่งแล้วอะค่ะเนาะ ตายแล้วตายแล้วมาอีกแล้วนะมาอีกแล้วนะเออมาอีกแล้วนะคุณเองจะเริ่มแล้วนะชาวธาตุดิน คุณจะเริ่มแบบเขาเรียกว่าอะไร ป้องกันตัวเองปกป้องตัวเองอะไรที่จะมาผลกระทบกับคุณคุณจะเริ่มระวังนะจะเริ่มระวังเพราะว่าอะไรเพราะว่าคุณกำลังรู้สึกตัวเองว่าคุณกำลังจะตั้งหลักได้แล้วอะ จะเริ่มแบบ ไม่รู้คนอื่นอาจจะไม่ไม่ไม่ work เรื่องของเงินเรื่องของงานแต่คุณเองคือจะบอกว่า ไม่ใช่ทุกคนจะเป็นแต่บางคนบางคู่บางบางคนบางอ่าเนี่ยชาวธาตุดินตอนเนี้ยการเงินคุณกำลังไปในทางในในทิศทางที่ดีแต่ว่าพลอยให้ระวังนะ ระวัง คนที่จะมาทำให้เรามีปัญหานะคนอื่นอาจจะเอาปัญหามาให้เราเห็นไหมคะคุณเองอาจจะต้องเลี่ยงนะไพ่ใบนี้อะไรที่มันมันเลี่ยงได้ก็เลี่ยงนะแล้วคุณนะคะเป็นคนที่แบบ ใจบุญน่ะทำดีกับคนอื่นน่ะฉะนั้นอาจจะระวังการถูกโกงนะถูกคนอื่นเอารัดเอาเปรียบนะฉะนั้นเนี่ยค่ะ เห็นไหมดอกบัวไม่ว่าเราจะทำดีแค่ไหนเขาไม่เห็นค่ะเขาก็ช่วยกันกดช่วยกันทำฉะนั้นเราก็ทำดีต่อไปค่ะแต่ว่าต้องรู้จักระวังตัวเนาะเพราะว่าสิ่งดีๆกำลังจะเข้ามาในชีวิตคุณแล้วนะคะชาวธาตุดินนะอ่ะดูเป็นเรื่องขำขันนะคะดูเป็นแค่แนวทางอย่าไปซีเรียสนะคะโอเคค่ะจบไปแล้วชาวธาตุดินนะขอบคุณสำหรับการติดตามวันนี้นะคะสวัสดีค่ะ